Kc Forex Trading สวัสดีครับ คุณเคยเป็นไหมที่เทรด Demand Supply ตีโซนไว้แล้วกราฟไม่กลับมา รอจนท้อแต่ก็ไม่ได้ราคาที่ต้องการ และคลิปนี้อาจจะเป็นคำตอบและเป็นทางเลือกให้กับใครอีกหลายคน ถ้าคุณดูคลิปนี้จบ ผม confirm ได้ว่าคุณจะไม่มีคำถามในจุดเข้านะครับ ที่สำคัญคืออย่านำระบบไปเทรดในทันที เพราะว่าผมไม่รู้ว่าคุณดูคลิปนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ สิ่งสำคัญคือการที่คุณอยู่ในสภาวะตลาดที่ถูกต้อง แล้วหยิบเครื่องมือไปใช้ให้ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้น back test ก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำระบบไปใช้จริงนะครับ อันนี้เตือนด้วยความหวังดีจริงๆนะครับ หลายคนเนี่ยดูเสร็จปุ๊บเนี่ยระบบใช้ได้แล้วเอาไปเทรดเลยนะครับ ไม่ควรนะครับ มาดูเงื่อนไขที่เราจะใช้นะครับ อย่างแรกเราต้องหากราฟที่เป็น sideway ให้เจอก่อนนะครับ แบบนี้ แล้วมีแท่งใดแท่งหนึ่งเขาดันราคาขึ้นมาเป็นแท่งเขียวแบบนี้ แท่งใหญ่ๆนะครับ แล้วมีไส้ด้านบนเล็กมากนะครับ อ่า ไส้ด้านล่างก็เล็กมากเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือรอให้เกิดแท่งถัดไปนะครับ ปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ อีกแท่งหนึ่ง เราถึงจะใช้เป็นเงื่อนไขในการ follow จุดนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในคลิปของ Demand Supply นะครับ แต่เราจะไม่ได้ลงลึกใน Demand Supply นะครับ ใครที่ยังไม่ดูก็กลับไปดูได้ ใครที่รู้แล้วนะครับ แต่ไม่ได้รู้จากช่องนี้ก็อาจจะเป็นคนละมุมมองกัน ทางที่ดีกลับไปทบทวนก่อนนะครับ จะเข้าใจมากขึ้น จุดที่เขาเบรกออกมานะครับ จากกรอบ sideway บริเวณโซนนี้ต้องมีความชัดเจนนะครับ อย่างเช่นแท่งนี้เราจะเรียกว่าแท่ง imbalance ใช่ไหมครับ เมื่อมี imbalance เราต้องมีความต่อเนื่องของ volume ก็คือรอให้แท่งเทียนต่อไปปิดนะครับ ถึงจะใช้ได้ อ่ะ ในทางฝั่ง sell นะครับ เช่นเดียวกัน เขาต้องลงมาปิดเป็นแท่งแดงนะครับ แท่งใหญ่นะครับ แล้วก็มีหางค่อนข้างเล็กด้านบน ปิดแท่งเสร็จเรารอ confirm อีกหนึ่งแท่งบ้างแบบนี้นะครับ เราค่อย follow sell ส่วนจุด ที พี เอส แอล จะวางยังไง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกัน ก่อนหน้านั้นนะครับ ถ้าใครสับสนในทิศทางการเทรดนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ เราก็จะมีแผนเทรด ซึ่งเป็นแผนเทรดเดียวกันกับที่ผมใช้ในการเทรดแต่ละวันนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ในสมาชิกนะครับ นอกจากแผนเทรดแล้วนะครับ เราก็ยังมีระบบเทรดให้ และหนึ่งในนั้นก็เป็นระบบเทรดที่ผมใช้ในปัจจุบันด้วยนะครับ แน่นอนว่าเป็นเทคนิคที่เรียบง่ายนะครับ ดูคลิปจบก็สามารถทำตามได้ทันที และเพื่อนๆพี่ๆสามารถดูคลิปย้อนหลังในการวิเคราะห์ได้ถึง หนึ่ง ปี พร้อมกับจุดเข้าที่โพสต์ไว้นะครับ วิธีการสมัครก็ง่ายมากครับ เข้ามาที่หน้าช่องนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ลิงก์แรกเลือกระดับสมาชิกนะครับสำหรับแผนเทรดก็สามารถเลือกสมัครสมาชิกโกได้เลยนะครับ กลับมาดูกันต่อนะครับเราอยู่ใน Time Frame เอ็ม สิบห้า คู่ทองคำนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม คนที่ support ช่องนี้มาเป็นอย่างดี ประสบความสำเร็จและมีกำไรกันทุกท่านนะครับ มาดูไปพร้อมกันนะครับ เอาโซนใกล้เคียงกับปัจจุบันนะครับ ไล่มาตั้งแต่โซนนี้เลยนะครับ เราก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมีการขึ้นมานะครับ แล้วมีการพักตัวนะครับ ตรงกรอบนี้เราจะเห็นว่ากรอบนี้มีการ sideway ใช่ไหมครับ แล้วเราจะเห็นอีกว่ามีแท่งที่ใหญ่นะครับเบรกหลุดกรอบ sideway ลงมา จึงแบบนี้นะครับ หลายครั้งนะครับเขามีการ false break นะครับ หลายท่านเนี่ยถูกกราฟหลอกตรงจุดนี้นะครับ ปิดเขียวกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็กลับไป sideway ต่อนะครับ แบบนี้ก็มีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องรอ confirm อีกหนึ่งแท่งนะครับ เมื่อเขาปิดแท่งได้ปั้งนะครับ เป็นแท่งที่ สอง เราก็จะ take action sell ที่จุดนี้ Fibo ตัวนี้ถามกันทุกคลิปนะครับ จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ตรงคำบรรยายก็สามารถเข้าไปตั้งค่าตามได้นะครับ อ่าทีเนี้ยเราเข้า sell นะครับ เมื่อปิดแท่งที่สองนะครับ ปิดปุ๊บ sell แล้วก็ เอส แอล ที่กรอบก่อนหน้าที่เขาหลุดลงมา ระยะกำไรเบื้องต้นเก็บ ที พี หนึ่ง เท่านะครับ จุดนี้ก็สามารถทำกำไรได้นะครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นโซนนี้นะครับที่มีการสร้างต้านขึ้นมานะครับ swing high สอง swing high เกิดต้านมีการเบรกแท่งใหญ่ แต่แท่งที่ สอง ปิดเป็นแดง เป็นการปฏิเสธว่าจะขึ้นต่อเขาก็กลับลงมาในกรอบ ความแตกต่างของแท่งนี้กับแท่งนี้คือเขาเบรกขึ้นไปแค่นิดเดียว ถึงแม้เขาจะทำแท่งใหญ่ แท่งนี้เนี่ยเบรกลงมากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะเห็นว่าเขาเบรกเยอะกว่าก็มีสิทธิ์ไปมากกว่านั่นเองนะครับ จุดนี้เบรกขึ้นมาแต่ปิดแดงแล้วร่วงกลับลงไป เราจะเห็นว่าต้านนี้ยังไม่ถูกทำลายนะครับ เขากลับลงมาในกรอบได้ แล้วก็ขยายกรอบ แล้วเราก็จะเห็นว่ามีการปิดแท่งเขียวแท่งใหญ่ขึ้นไปแบบนี้ เราทำอะไร ปิดแท่งที่ สอง เปิด buy นะครับ วิ่งมาไม่ถึง ที พี หนึ่ง เท่านะครับ จังหวะที่เขาลงมาเคลียร์แท่งที่สองบนโซนนี้นะครับ ปิดแท่งนี้ได้ cut ทิ้งออกไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องถือต่อนะครับ ไม่ต้องรอให้ถึง เอส แอล ด้วยนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าเงื่อนไขที่เราสามารถใช้ได้อีกโซนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือจุดนี้นะครับ ที่เคยเป็นแนวต้านเดิมนะครับ เขาเปลี่ยนเป็นรับ เขาจะเปลี่ยนเป็นรับได้ก็ต่อเมื่อเขามีการกลับตัวที่โซนนี้นะครับ อ่ะ อันนี้เสริมให้นะครับ เมื่อกลับตัวที่โซนนี้ จุดนี้ถ้าเราอ่านกราฟดีๆนะครับ เขาก็จะเป็น drop base rally นะครับ ก็จะเป็นประเภทของ demand อย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเขาย่อกลับลงมานะครับ retest zone นะครับ ไม่สามารถหลุดกลับเข้ามาในกรอบได้ แสดงว่า demand ชุดนี้ยังอยู่ เราก็รอให้เขาปิดเขียวแล้วก็เปิด buy เก็บ ที พี หนึ่งเท่าสั้นๆ ดันราคากลับขึ้นไปนะครับ ชนต้านที่บนโซนนี้นะครับ ปั้ง อ่ะ เราจะใช้ต้านจุดนี้ sell ก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ปลอดภัยแล้วมีโอกาสที่จะ run ได้ไกลมากยิ่งขึ้น ก็ให้เทรดตาม demand ดีกว่านะครับ เมื่อเขาย่อลงมาปิดเขียวนะครับ จุดนี้เราเปิด buy อ่ะ เราจะเห็นว่าจุดนี้โดน เอส แอล ไปนะครับ แท่งนี้ลงมาเคลียร์ ปิดเขียวอีกครั้งนะครับ ดันราคากลับขึ้นไปแบบนี้นะครับ เราเปิด buy ใหม่นะครับ ปึ้ง แบบนี้ แท่งนี้ชัดเจนก็ buy ได้ก็เก็บ ที พี หนึ่งเท่านะครับ เป็น สอง เงื่อนไขที่ใช้ประกอบร่วมกันได้นะครับ อ่ะ ดูกันต่อนะครับที่โซนนี้ เราเห็นว่าเขาดันราคาขึ้นมานะครับ ปิดแท่งเขียวนะครับ จุดนี้แท่งต่อไปปิดเป็นแท่งแดง เราจะยังไม่ take action นะครับ เรารอให้มีการสร้างต้านใหม่นะครับ ที่จุดนี้ ก็คือมีการทำแท่งสีสลับกันนะครับ เขียวและแดงสร้างต้านแล้วร่วงลงมานะครับ เขียวและแดงเสร็จต้องร่วงนะครับ เป็น swing high นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเบรกขึ้นไปเราจะเห็นว่าแท่งนี้มีไส้ที่ค่อนข้างเล็กมากนะครับ ปิดเขียวแท่งถัดไปเราเปิด buy นะครับ เก็บกำไร ที พี หนึ่งเท่าได้นะครับบริเวณโซนนี้มีต้านอีกแล้วนะครับ ตีมาปุ๊บแท่งนี้เบรกแท่งถัดไปไม่มีเขียวนะครับ เราก็ไม่ได้เข้า แต่เขาล่วงลงมานะครับ ปิดเป็นแดงเราตีปุ๊บขึ้นมาแบบนี้ เราจะได้ต้านถัดไปนะครับ เมื่อเขาเบรกขึ้นมานะครับ แท่งนี้นะครับ ยังไม่ใช่แท่งใหญ่ เราจะเห็นชัดๆเลยก็คือแท่งนี้นะครับ แท่งนี้จะมีหางค่อนข้างเล็ก มีความลังเลในแท่งน้อยมากนะครับ เมื่อปิดแท่งถัดไปที่แท่งเขียว นะครับ ก็จะเป็นเงื่อนไขในการเข้า buy เก็บ ที พี หนึ่งเท่านะครับ หลายคนจะเห็นว่าจุดนี้เป็น demand นะครับ rally base rally ใช่ไหมครับ หลายคนตีกรอบ base นะครับ เพื่อรอให้กราฟย่อลงมา แต่เขาไม่ย่อนะครับ จุดนี้ก็พลาดโอกาสไป แล้วเราจะเทรดยังไง จากทฤษฎีที่ผมอัปเดตจาก Demand Supply Zone เป็น Demand Supply Pattern นะครับ ใครได้ดูมาก็จะเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับการใช้ Demand Supply นะครับ เราจะไม่ปล่อยให้ pattern พวกนี้สูญเปล่า แล้วมานั่งรอแต่โซน Demand Supply เขา rally ขึ้นมาสร้าง base นะครับ เรารอให้เกิดอะไรครับ Imbalance นะครับ แบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีต้านที่บนโซนนี้นะครับ ปึ้งขึ้นมา เบรกต้านขึ้นมาเสร็จ เรารอแท่ง confirm แท่งที่สองนะครับ ปิดแท่งปุ๊บ เปิด buy ชุดนี้ก็จะกลายเป็น rally base rally เก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้ หลายคนตีกรอบนี้เป็น demand zone รอให้กราฟย่อลงมา กราฟไม่ย่อ อดอีกแล้วนะครับ แต่เราไม่อด เรารอให้เกิดอะไร เราเทรดตาม pattern ของ demand supply นะครับ เกิดต้านขึ้นมาปั๊บ เบรกขึ้นมาแท่งใหญ่ด้วย ไส้เล็กด้วย แต่แท่งถัดไปปิดแดงไม่ต้องเข้านะครับ เราก็ปล่อยไป เมื่อปล่อยไปเสร็จนะครับ เราจะเห็นว่าจุดนี้นะครับ จุดเล็กๆ จุดเนี้ยก็มีเช่นเดียวกัน เบรกขึ้นมานะครับ แท่งถัดไปก็ปิดเป็นแท่งเขียว แท่งนี้มีความลังเลในแท่งน้อยนะครับ แทบจะไม่มีหางเลย แถมแท่งถัดไปปิดเป็นแท่งเขียวด้วย เปิด buy หลายคนมาติดต้านที่บนโซนนี้ ถ้ารู้สึกว่าติดต้านที่บนโซนนี้ก็ยังไม่ต้องเข้าก็ได้นะครับ เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดย่อยนะครับ เป็น demand ย่อยนะครับ rally base เล็กๆ แล้วก็แรลลี่ขึ้นไปนะครับ จุดนี้ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องเข้านะครับ เราจะเห็นว่าเขาติดต้านที่บนโซนนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเราจะเห็นแท่งนี้เนี่ยมีความลังเลค่อนข้างต่ำนะครับถ้าเราตีให้ตรงเนี่ยปุ๊บ ตีที่เนื้อนะครับ ถ้าเราตีให้ตรงเราจะเห็นว่าเขาเบรกไปแล้วนะครับ แท่งนี้มีความลังเลต่ำมาก แท่งต่อไปปิดเขียว เราเปิด buy ได้เลย เก็บ ที พี ถึงเท่านะครับ เรามาดูจังหวะที่โซน demand supply ใช้ได้นะครับ อ่ะ อย่างเช่นโซนนี้เรามองว่าเป็นการ rally base rally ใช่ไหมครับ เราตีกรอบแบบนี้ไว้นะครับ อ่ะ เด้งปุ๊บ เปิด buy อ่ะได้นะครับ แต่ถ้าถามว่า buy จุดนี้เขาจะไป เอส แอล กันตรงไหน เขาจะ เอส แอล ที่ตรงนี้นะครับ แล้วกว่าจะได้กำไรเนี่ยก็ต้องรอหลายแท่งนะครับ อ่ะซึ่งไม่ได้ผิดนะครับ ไม่ได้บอกว่าผิด แต่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งไอเดียให้เพื่อนๆพี่ๆไปต่อยอด เมื่อเขาขึ้นมาปุ๊บนะครับ เราจะเห็นแล้วเขาสร้าง base นะครับ อ่าคราวนี้เขาหลุดรับ นะครับ เขาหลุดรับจุดนี้ลงมา รับ หนึ่ง รับ สอง หลุดปุ๊บลงมา แต่แท่งยังมีหางนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ เรา follow sell เลยไหม ยัง นะครับ ทำไมถึงยัง เพราะว่า volume ของแท่งนี้มีความไม่ชัดเจนนะครับ มีหางค่อนข้างเยอะต่างจากชุดก่อนหน้าที่เราเข้ามานะครับ หางแทบจะไม่มีเลยนะครับ ยังไม่ใช่ imbalance แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นมีการร่วงลงมาแล้วก็มีการ sideway เราจะเห็นได้ชัดเจนที่แท่งนี้นะครับ แท่งใหญ่ไส้แทบไม่มีเลย ความชัดเจนของ volume ชัดมากนะครับ แต่อะไรแท่งต่อไปปิดเป็นเขียว จุดนี้เราเข้าเทรดไหมครับ ไม่ใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาปิดเป็นแท่งเขียวเราก็ต้องปล่อยนะครับ ดูกันต่อ จุดนี้มีรับนะครับ หลุดรับมาอ่ะมีแท่งเล็กๆนะครับ แท่งต่อไปปิดแดง ถ้าเราเข้า sell ตรงจุดนี้ ปั้งอ่ะโดน เอส แอล ไปนะครับ จริงๆ แท่งเล็กๆ แบบนี้เนี่ยเราเรียกว่า imbalance ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ เป็น volume เจ้าตลาดไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ ไม่ควรเข้านะครับ หลังจากนั้นเขาก็เบรกที่ต้านที่จุดนี้อีกแล้ว ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ แท่งนี้ไส้เล็กก็จริงนะครับ แต่แท่งเล็กมากๆนะครับ volume ค่อนข้างต่ำนะครับ จุดนี้ถ้าเรา buy เข้าไปเนี่ยก็โดน เอส แอล อีกเช่นเดิมนะครับ สังเกต เอส แอล ดีๆนะครับ ถ้า เอส แอล แคบๆ แสดงว่า volume ต่ำนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีรับที่โซนนี้เลยนะครับ แต่เขาไม่ได้แสดง imbalance เพื่อเบรกนะครับ จุดนี้เราก็ต้องปล่อยไปนะครับ เพราะว่าหางเยอะมากๆนะครับ เราจะเห็นว่าเขาไหลลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โซนนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ take action เลยนะครับ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องปล่อยนะครับ ไม่มีเงื่อนไขเราก็ต้องรอ เพราะว่าถ้าเราทำนอกเงื่อนไขแล้วผิดพลาดเนี่ย เราอาจจะตรวจสอบมันไม่ได้เลย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ซึ่งมันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะครับ และสามารถร่วมสนับสนุนช่อง Kc Forex Trading ได้ ด้วยการสมัครใช้งานโบรกเกอร์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ซึ่งเป็นการสนับสนุนที่คุณไม่เสียอะไรเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป อยากให้ผมทำเรื่องอะไร ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร แนะนำมาได้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ